JCS Language School.
皆さんこんばんはพบกับ JCS Language School นะคะ วันนี้บทที่ 15 แล้วค่ะ อย่าลืมว่าหากเราตั้งใจฝึกเราจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ 5 บทที่ 15 ค่ะ จากทั้งหมด 25 บทคลิปนี้เหมาะสำหรับนักเรียนที่มีเวลาน้อยนะคะ เราจะมีคำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์แล้วก็มาทำแบบทดสอบกัน ことば โอคิมัสอันนี้เสียงจะเหมือนตื่นโอคิมัสแต่อันนี้แปลว่าวางเอาไว้นะคะโอคิมัสเป็นกริยากลุ่มที่1นะคะแต่ถ้าโอคิมัสที่เป็นตื่นนอนจะเป็นกลุ่ม2ให้ต่อไปสุคุริมัสอันนี้คือทำหรือนามโอชิมัสทำอาหารหรือว่าทำอาหารขึ้นต้นเป็นเรียวริโอสุคุริมัส ได้นะคะ อุริมัสขาย ชิริมัสอันนี้คือแปลว่าทราบแปลว่ารู้นะคะ ซุมิมัสอันนี้อาศัยอยู่บังกุกุนิซุมิมัสสถานที่นี้แล้วก็ซุมิมัสค่ะ เคนคิวชิมัส เคนคิวชิมัสอันนี้คือ วิจัยนะคะ ทำการวิจัยชิเรียวแปลว่าเอกสารข้อมูลนะคะ ชิเรียว แต่ถ้าโชรุยจะแปลว่า document เป็นเอกสารเฉยๆชิเรียวจะกว้างกว่า ต่อไป ชิโกกุเฮียวตารางเวลาเดินรถนะคะรถเมล์รถบัส ฟุคุเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม อันนี้เซฮินค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ โซฟโตก็คือซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะคะ เคไซเศรษฐกิจ ชิยาคุโชะอันนี้ที่ว่าการอำเภอหรือเขตนะคะ โคโคโรงเรียนม.ปลายโรงเรียนมัธยมปลาย ฮาอิชะฮะคือฟันนะคะอิชะคุณหมอใช่ไหมคะฮะอิชะหมอฟันฮาอิชะ ดกคุชินดกชินนะคะโสดนะคะ สุมิมาเซงอันนี้ขอโทษนะคะหรือจะเรียกชื่อใครก็สุมิมาเซงจะเรียกพนักงานก็สุมิมาเซงนะคะ มินาซังทุกคนทุกท่าน โอโมยดาชิมัสนึกถึงและลึกถึงคิดถึงนะคะ อิรัชชัยมัส เป็นคำสุภาพของคำว่ามีอยู่หรือว่าไปใช้กับคนนะคะ อย่างเช่นถามว่าคุณธนากะอยู่ไหมธนากะสั่งว่าอิรัชชัยมัสกะ อันนี้นิฮง อันนี้เขียนเหมือนกันนะคะ นิปปงบาชิกับนิฮงบาชิ ต่างกันยังไง นิปปงบาชิ เขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือน นิปปงบาชิคือเป็นชื่อเมืองในโอซาก้านะคะ คล้ายบรรยากาศคล้ายอากิฮาบาระในโตเกียวที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แต่ถ้าเป็นนิฮงบาชิจะเป็นชื่อเมืองที่อยู่ในโตเกียว มีร้านขายของมีห้างเยอะนะคะ เป็นย่านช้อปปิ้งนะคะ ดังนั้นก็นิปปงบาชิ นิฮงบาชิ ต่างกันยังไงรู้แล้วนะคะ โอโมยหนัก จูโยสำคัญ สำคัญมีคันจิคำว่าโอโมยอยู่ในนี้ด้วยนะคะ จูโย คารุย คารุยเบาค่ะ คารุย ฮายาย ฮายายอ่านเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคันจิไม่เหมือน ฮายายอันแรกนี้คือวัดได้นะคะ speed ความเร็วของรถ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าฮายายอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นอย่างเช่นเช้าตรู่อาสาฮายายตัวนี้ อันนี้เบนริ เบนริแปลว่าสะดวกค่ะ ฟูเบนไม่สะดวกไอ้ต่อไปบุงโป มาดู grammar กันบทที่ 15 ค่ะ คำถาม คำขออนุญาต คำกริยารูปเตะนะคะ ใช้กริยารูปเตะบวกโมอิเดสกะ คำตอบอนุญาตให้ แล้วก็กริยารูปเตะบวกโมอิเดส ถ้าตอบไม่อนุญาตตอบอีเยคำกริยารูปเตะตามด้วยวะอิเคมาเซ็งนะคะ อันนี้ไม่อนุญาตค่ะต่อไป ลองดูรูปประโยค 写真を撮ってもいいですかถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายรูปได้ไหม写真を撮ってもいいですかถ้าถ่ายได้ตอบว่าให้撮ってもいいですให้撮ってもいいですแต่ถ้าไม่ได้บอกいいえ撮ってはいけませんนะคะ ถ่ายไม่ได้ห้ามถ่ายนะคะอันนี้ここでタバコを吸ってもいいですかอันนี้ถามว่าที่เนี่ยสูบบุหรี่ได้ไหมโคโคเดสถานที่เดเพราะว่าด้านหลังเป็นการเป็น action นะคะ มีการสูบบุหรี่นะคะ ก็เป็นโคโคเดใช้นิไม่ได้นะคะ เราจะถามว่าสูบบุหรี่ตรงนี้ได้ไหม ถ้าได้ตอบว่าเอ吸ってもいいですよเอนะคะ ก็ความหมายเดียวกับให้นะคะ ถ้าสูบไม่ได้จะบอกว่าいいえ吸ってはいけませんสูบไม่ได้เราก็จะบอกว่าเป็น no smoking ก็จะบอกว่า 禁煙ですเป็นเขตห้ามสูบบุหรี่ 私は結婚していますฉันแต่งงานแล้วนะคะคำนามโอ แล้วก็กริยารูปเตบวกいますจะบอกสภาพนะคะว่ามีแล้วก็บอกสภาพการมีไว้ในครอบครองหรือว่ากระทำอยู่นะคะ ลองดู私はカメラを持っていますฉันมีกล้อง私はカメラを持っていますสถานที่นี้คำกริยารูปเตอิมาสกำลังอาศัยอยู่ที่ ยกตัวอย่างอย่างเช่น私は大阪に住んでいますอาศัยอยู่ที่ไหนสถานที่นี้แล้วก็住んでいますนะคะมาจาก住みますผันเป็นรูปเต住んで住みます住んでいますฉันอาศัยอยู่โอซาก้านะคะโอซาก้านี้นะคะกริยารูปเตบวกกุดาไซกรุณา กรุณา อย่างเช่น食べてくださいกรุณากิน กรุณารับประทานนะคะどうぞたくさん食べてくださいどうぞคือเชิญนะคะ เชิญรับประทานเยอะๆเลย เชิญกินเยอะๆนะคะ食べてくださいたくさんเป็นเลเวลใช่ไหม ขยายว่าเยอะนะคะคำนามบวกโอชิเตอิมัสกะยกตัวอย่างรู้จักพัทยาไหมพัทยาโอชิเตอิมัสกะถ้ารู้จักบอกให้ชิเตอิมัสแต่ถ้าไม่รู้จักห้ามพูดชิเตอิมาเซงนะคะ อันนี้เวลาข้อสอบก็มักจะออกมาหลอกเรา เวลาตอบปฏิเสธของชิริมาเซงใช้ของชิริมาผันเป็นชิริมาเซงนะคะ ห้ามใช้ชิเตอิมาเซงแต่ว่ากริยาอื่นใช้เตอิมาเซงได้ ยกเว้นคำนี้นะคะ市役所の電話番号อันนี้คือเบอร์โทร電話โทรศัพท์番号 number นะคะ เบอร์โทรของเขต เบอร์โทรของอำเภอโอชิเตอิมัสกะรู้เบอร์โทรของเขตไหมはい知っていますいいえ知りませんรู้ใช้知っていますไม่รู้ไม่ทราบตอบいいえいいえ知りませんนะคะ แล้วก็คำนามตามด้วยคำช่วยโอสุคุเตมัสกำลังทำอะไรอยู่หรือว่าผลิตอะไรอยู่ ยกตัวอย่างบริษัท IMC ว่าคอมพิวเตอร์โอสกุเตมัสก็คือเขาผลิตคอมพิวเตอร์ ซึ่งยังเปิดกิจการยังทำการผลิตอยู่นะคะสกุเตมัสบอกสภาพว่ายังทำอยู่อาจจะทำมานานแล้วต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนะคะคำนามและคำช่วยโออุเตมัสคือกำลังขาย อาจจะขายมาหลายปีแล้ว แล้วก็ปัจจุบันก็ยังขายอยู่ก็ได้นะคะ อันนี้ฮานายะก็คือร้านดอกไม้ฮานายะเดะคำช่วยเดะสถานที่เดะข้างหลังเป็น action นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีคำช่วยโออยู่ข้างหลัง อันนี้花瓶คือแจกันนะคะ花屋で花瓶を売っていますก็บอกสภาพว่าเขามีขายแจกันนะต่อไปสถานที่บวกเดะแล้วก็กริยาที่เป็นสกรรมกริยาก็คือมี action นะคะ สถานที่でทำงานอยู่ที่ไหน ยกตัวอย่าง มิลาซังคุณมิลเลอร์ มิลาซังว่า IMC で働いていますคุณมิลเลอร์ทำงานที่บริษัท IMC มันจะมีคำหนึ่งที่แปลว่าทำงานด้วยก็คือ勤めますใช่ไหมคะ แต่ถ้ากริยา勤めますเราจะต้องใส่คำช่วยนี้หลังสถานที่นะคะ สถานที่ตามด้วยเดะแล้วก็勉強していますเรียนอยู่ที่ไหน妹は大学で勉強していますน้องสาวเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะ大学でนะคะ สถานที่นี้คำว่าเข้าไปใช้กับนี้นะคะ เข้าบ้าน เข้าร้านกาแฟ เข้าสถานที่ สถานที่นี้入りますแต่อันนี้เป็นให้แต่ว่าอิเคมาเซงนี้แปลว่าห้ามเข้านะคะ ยกตัวอย่างここに入ってはいけませんห้ามเข้าในที่แห่งนี้ห้ามเข้าที่นี่นะคะ สถานที่นี้座ってもいいですก็คือ座りますแปลว่านั่งนะคะ นั่งที่นี่ได้ นั่งตรงนี้ได้นะคะここに座ってもいいですนั่งตรงนี้ได้ให้มาลองทดสอบกัน บทที่15มีสอบอะไรบ้าง ข้อแรกタバコを吸いたいです吸いたいですอยากสูบบุหรี่ ก็เลยถามว่าタバコをいいですかก็เติม吸ってもใช่ไหมคะ吸ってもいいですかสูบบุหรี่ได้ไหม ก็ตอบข้อ 4 นะคะนี่美術館で写真を撮りたいอยากถ่ายรูปที่หอศิลปะ ก็จะถามว่าถ่ายได้ไหม ก็พูดว่า美術館で写真を撮ってもいいですかตอบข้อ D นะคะ ต่อไปこのカタログが欲しいですอยากได้แคตตาล็อกอันนี้ ก็เวลาขอเขาจะพูดว่าこのカタログをもらってもいいですかนะคะ จะใช้คำว่าขอรับได้ไหม ก็คือขอฟรีนั่นแหละค่ะแต่ว่าขอรับได้ไหม ถึงแม้ว่าเขาจะยืนแจกฟรีก็ตาม แล้วก็ตามมารยาทก็จะถามว่าこのカタログをもらってもいいですかนะคะ ตอบข้อ D ต่อไป อันนี้คืออะไรคะ ห้องโอฟุโรใช่ไหมโอฟุโรนี้ให้ってもいいですかโอฟุโรข้อ3นะคะ ここに自転車を止めてもいいですかจอดจักรยานตรงนี้ได้เปล่า自転車自転車ข้อหนึ่งนะคะタバコを吸ってはいけませんห้ามสูบบุหรี่นะคะนานินานิเตวะอิเคมาเซ็งคือห้าม吸ってข้อสี่นะคะ私は GMM で働いていますฉันทำงานอยู่ที่บริษัท GMM นะคะ働い働いてนะคะก็คือข้อ 4 นะคะ อันนี้ซาชินะคะ นิตยสาร magazine 雑誌読んでもいいですかอันนี้読みますเป็นสกรรมกริยาเติมโอนะคะ雑誌をตอบข้อหนึ่งค่ะ ต่อไปリーさんの国リーさんの国で電車の中แล้วก็電話をしてもいいですかอันนี้ตอบอะไรดี เนื่องจาก電話をเป็น action นะคะ ดังนั้นในรถไฟต้องเติมでนะคะ ตอบข้อ3はいอันนี้ อ่านว่าอะไร 泳ぎますผันเป็นรูปてก็เป็น泳いでนะคะ泳いではนะคะ泳いではいけませんห้ามว่ายน้ำนะคะあなたはマリさんの誕生日知っていますかรู้วันเกิดของคุณมารีไหมคำว่ารู้เติมโอนะคะ ข้อ4นะโอ知っていますかอันนี้ขนมเค้กケーキを食べてもいいです食べてもいいですข้อ2บอกว่ากินเค้กได้เลยこの傘ร่มอันนี้借りますยืม借りてもいいですかยืมร่มคันนี้ได้ไหมこの傘をนะคะ借りますก็เป็นสกรรมกริยา ต่อไปここここ遊びますแปลว่าเที่ยว แปลว่าเล่นได้นะคะ แสดงว่าตรงนี้ห้ามเล่นนะห้ามวิ่งเล่นห้ามส่งเสียงดังห้ามเล่นนะคะここでนะคะ เพราะว่าเล่นเป็น action นะここで遊んではいけませんตรงนี้ห้ามเล่นนะคะ อันนี้窓เปิดหน้าต่างได้ไหม窓を開けます開けてกลุ่ม2開けてもいいですかตอบข้อหนึ่งนะคะ ต่อไป電車電車。
อันนี้ถามว่าไปโดยรถไฟได้หรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นโดยก็จะเป็น電車で行ってもいいですかไปโดยรถไฟได้หรือเปล่านะคะ私は東京สถานที่กับอาศัยอยู่住みます住んでいますเติมにนะคะ ข้อ2はい私は ITT บริษัท ITT ทำงานที่บริษัท ITT เติมでค่ะ ข้อ2ถูกต้อง อันนี้ข้อ6แล้วก็บอกว่า荷物を置いてもいいですかจะวางของไว้ตรงนี้ การวางของไว้นิ่งๆอะค่ะ จะใช้กับにนะคะに置きます次市役所の電話番号を知っていますかね知っていますかข้อ4นะคะはいあなたは何々をしていますか何เนี่ยข้อหนึ่ง何をしていますかทำอะไรกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ตอบข้อหนึ่ง一緒に行ってもいいですかไปด้วยได้ไหมนะคะ行ってもいいですかตอบข้อสองไอ้ต่อไปゴミขยะนะคะ ขยะゴミを捨ててはいけませんนะคะいけませんข้อสี่บอกว่าห้ามทิ้งขยะนะคะ捨てますแปลว่าทิ้ง ตรงข้ามกับเก็บขึ้นมาคือ拾いますนะคะ ต่อไปคิมซังโนいますかคิมซังโนメールアドレスをนะคะคิมซังโนメールアドレスを知っていますかดังนั้นฝนคำตอบข้อสองนะคะอีเมลเราไม่นิยมพูดจูโชนะคะจูโชใช้กับอุจินะคะ ดังนั้นอีเมลใช้กับทับศัพท์ภาษาอังกฤษเป็น address นะคะはい。美術館で写真を撮ってもいいですかนะคะ ดังนั้นฝนคำตอบข้อไหนคะ美術館で写真を撮ってもนะคะ ตอบข้อ3はい。